อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้เรามารีวิวแบ็คขวาของ AC มิลาน Massimo Oddo ครับนี่แต่ก่อนเป็นร่างแจกฟรีร่างนี้เป็นร่างเปิดมาบ้างนะขอบคุณเจ้าของ ID มากครับที่ส่งมาให้รีวิวนะโดยแนวทางการอัพผมจะอัพแบบนี้นะครับด้วยความที่เจ้าตัวร่างนี้ไม่ได้มากับสกิลอย่าง Edge Crossing นะผมจะอัพแบบให้เจ้าตัวเด่นเกมรับนะเป็นแบ็คเกมรุกที่เล่นเกมรับได้ดีมีจังหวะเติมเกมรุกบ้างเป็นบางช็อตแต่ผมไม่ได้เอาไปเปิดบอลขนาดนั้นนะผมจะโชว์เรื่องการเล่นเกมรับของเจ้าตัวแล้วก็จังหวะขึ้นเชื่อมเกมประมาณนั้นมากกว่านะครับ โดยเจ้าตัวจะเป็น แบ็คขวาที่มีส่วนสูง 182 อายุ 31 นะครับ ถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับผม แนวทางการอัพก็อย่างที่บอกไปนะ อัพประมาณนี้นะ boost ที่แนะนำใส่ผมแนะนำว่าใส่เป็น boost shutdown defense dueling ก็ได้นะ แนะนำว่าเป็น dueling ก็ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนะครับนี่ แล้วก็ ครับ play style จะเป็น play style attacking fullback ไม่แนะนำเอาไปเล่นเซนเตอร์เพราะว่าตัวเล็กแล้วก็ค่าจำน้อยนะครับ ลองอัพแบบสาย CB แล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ค่าพลังด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก จะเป็นแบ็กเกมรับที่เล่นไอ้แบ็กเกมรุกที่เล่นเกมรับได้ดีนะครับ speed อาจจะไม่ได้ปี๊ดมาก มี speed ต้น ถือว่าเป็นตัวพอเล่นได้นะครับ แล้วข้อดีอีกหนึ่งอย่างคือเจ้าตัวถนัด 2 เท้านะ สามารถจ่ายบอลซ้ายขวาได้เลยนะครับ หรือว่าเปิดบอลได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะ สกิลที่ได้มามี one touch pass two passing weighted pass นะครับ pinpoint crossing man marking สกิลเกมรับสกิล blocker สกิลสไลด์สกิล fortress fighting spirit สกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะใส่เป็นพวก double touch ก็ได้นะ ถ้าเป็นแบ็กบุกจังหวะ double หนีขึ้นไปข้างบนนะครับ หรืออาจจะเป็นใส่สกิลพวกแบบ low lofted pass หรือสกิลเกมรับต่างๆ ก็ได้นะครับ เอาที่เราสบายใจนะสไลด์อะไรอย่างเงี้ย เสริมเข้าไปสไลด์สไลด์มีอยู่แล้วนี่หว่า อาจจะเป็นสกิลทุ่มกงทุ่มไกลอะไรพวกนี้เสริมเข้าไปให้ก็ได้นะครับ นอกนั้นก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มดีกว่าว่าทางด้าน Massimo Oddo ตัวเนี้ยจะโหดขนาดไหนตึงขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมตำแหน่งที่ไปเล่นก็คือแบ็คขวานะ ไปชมกันเลยครับ มารีวิวแบ็คสารพัดประโยชน์ของปีศาจแดงดำครับ Massimo Oddo ครับโดยออดโดร่างนี้นะก็เสียดายนะ ถ้าเข้ามาใน Edge Crossing เหมือนร่างแจกฟรีคงจะดีนะ แต่ร่างนี้จะได้เป็น fortress นะก็จะเป็นแบ็ครุกที่เล่นเกมรับได้ดีนะ ก็เป็นตัวกลางๆแล้วกันนะครับ ไม่สุดสักทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบอลหรือเรื่องเกมรับ เกมรับของเจ้าตัวก็ถือว่าทำได้ในเกณฑ์ดีนะฮะแต่ว่าข้อเสียคือรูปร่างเล็กนะครับ เวลาแย่งลูกกลางอากาศหรือเบียดกองหน้าตัวใหญ่บางช็อตบางอะไรมันเบียดไม่เข้านะแต่ภาพรวมคือยืนดักบอลหรือ เข้าสกัดบอลอะไรเงี้ยก็พอได้นะครับภาพรวมก็ส่วนตัวผมว่าก็เล่นได้เติมเกมรุกมาเปิดบอลบ้าง นะครับเป็นบางช็อตแต่ก็ไม่ได้เปิดบอลแม่นมากอยู่ในเกมที่เปิดได้แต่ต้องลุ้นอีกทีว่าจะให้ตัวไหนโหม่งแค่นั้นแหละนะครับนี่ก็การดักบอลการยืนตำแหน่งรอเล่นเกมรับภาพรวมคืออยู่ในเกมดีแล้วกันนะครับก็อาจจะเป็นตัวเลือกหลังๆมาจากรองพวก meta อย่างพวกฟิลิปลาม ไมคอนนะถ้าเล่นแบ็กบุกจริงๆนะหรือใครจะเล่นแบ็กรับจ๋าๆก็ไปพวกตูลามลีดิกสันน่าจะเฟี้ยวกว่ามาดินงมาดินี่เนาะนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้แล้วกันนะครับตัวนี้อาจจะเป็นตัวแถมของแพ็คนะครับแต่ภาพรวมก็เล่นได้แล้วกันเดี๋ยวเราไปตัดเกรดเลยดีกว่าว่าผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ Massimo Oddo ผมว่าเอาเรื่องอยู่นะก็เล่นได้อยู่แต่ว่าคงไม่ได้ระดับ meta สู้พวกฟิลิปลามไมคอนอะไรพวกนี้ไม่ได้นะถ้าเทียบกับแบ็คขวาด้วยกันหรือเป็นพวกเบโกมี่มาลดินี่อะไรเงี้ยผมว่าเล่นตัวพวกนั้นมากกว่าแต่ถ้าใครอยากจะได้แบ็คเกมลุกที่เล่นเกมรับได้พอโอเคก็สามารถไปเปิดทางด้าน Massimo Oddo มาได้แต่ว่าผมว่ามันแพงไปสำหรับ250ตัวที่จะไปเปิดนะตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 เต็ม 10 นะครับอาจจะไม่ได้ meta หรือน่าเล่นมากๆขนาดนั้นอยู่ในเกณฑ์กลางๆที่เปิดมาได้ก็สามารถเอามาใช้แก้ขัดได้แล้วกันนะครับสำหรับ Massimo Oddo ร่างนี้เพื่อนๆอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนักเตะ AC รายนี้ก็รีวิวให้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นสลาตันรูสกุลิตนะครับคริสเตียนอาเบติผู้รักษาประตู GK ก็ลงให้แล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวลุยคอสซ่าเดี๋ยวทยอยลงมารีวิวให้แล้วกันนะครับดู Massimo Oddo ไปก่อนลุยคอสซ่าเดี๋ยวจะมาทยอยลงให้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Massimo Oddo ใครที่อยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผม